มันเดาแห้งเหรอ
คาลงปิดพัดลมก่อน
โอ้โหไอ้
มันโดดน้ำ
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้แม่บัวพารวย
สองปลาถึงจิตเป็นเลย
พามาเบิ่งฟักทองยักษ์
เป็นน้ำหยังก่อน
พี่น้อง
เอาเงินเน้นมาเด้อ
มันเป็นน้ำหยัง
บักอื้อหน่วยนี้
รถน้ำ
พี่น้องเอ้ย8 กิโลเด้อค่ะนี่พี่น้อง8 กิโล
ฮาก็หลงหนักแอคแน่
สั่งแล้วได้8 กิโลพี่น้อง
อันนี้
ใช่
บักอื้อหน่วยนี่
มันยังอยู่ผู้ไปเขียน
กูก็ที่สุดท้ายที่กันกูมีหยังกินโลก
บักอื้อยักษ์
คนแล้ว
กันกูไม่ไหล
นะ
อันนี้
คนได้รับ เอาเขียนยัง
แม่นพันธุ์ใดบุนี่พี่น้อง
มีปากกา
เนี่ย
แต่ว่ามันเด้นี่ มันแล้วก็เนื้อแน่น
มันจังไดมันแบบ
อันนี้8 กิโลพี่น้องหน่วยนี่8 กิโลหน่วยเดียวบักอือ
มันบ่เปล่า ฮะ มันนอกมันบ่เข้าบ่อนบ่บ่
โจมบ่ขึ้นเลยเด้อนี่พี่น้อง
ปากบ่มี
โจมบ่ขึ้นเลย8 กิโล
บ่มันบ่เปล่า
เพิ่นซื้อมาตั้งแต่ไอ้ภูทับเบิก เพิ่นไปเที่ยวภูทับเบิกเพิ่นซื้อมาแหมพี่น้อง
มันคือว่าปากมันอีก ที่บ่ไปกันเนาะ
บักอือจั่งใดมาหน่วยใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้
มือยักษ์มือยักษ์มี
สวัสดีจ้า
ไม่ใส่เบิดทั้งสามปากเลย
ฟักทองยักษ์มา เอามาปลูกแถวบ้านเฮาแถวเขตอีสานนี่มันสิใหญ่จั่งซี้บ่ล่ะพี่น้องมันสิงามคือของเพิ่นบ่
บอกเลย สิว่าบอก
มันตัวล่างจะไม่ได้เขียนหรอก
ใหญ่คักเนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ ข้อยก็บ่เคยเห็นเดะ
ปันไม่ได้เลย
แต่ของก็เห็นนี่แหละเห็นแต่อันเขาเจ้าอันอยู่อิสราเอลเนาะเขาเจ้าถ่ายรูป ให้เบิ่งอยู่ใน YouTube ในช่องของเขาเจ้านั่นแหม
ทำงงกันเนาะ
อันนี้ของก็เห็นนี่
อ๋อนั่นเลย
พี่น้องเอ้ย8 กิโล
นี่
เด้อข้อยสิเอาไปสั่งให้เบิ่งพี่น้อง
บอกราคาเขาพร้อมเลย
8 กิโล ข้อยสิสั่งให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่ามันจักกิโลแท้ เดี๋ยวพวกเจ้าสิบ่เชื่อข้อย ปาด
ผมเพิ่งอะไร
ตาสั่ง
เพิ่ง
เอ้า ตาสั่งคือบ่ไปเขาค้ำไว้ติ
เป็นรู้ยาย
ฮะ
เป็นรู้
เอ้า ตาสั่งอิหยังมันคือบ่ไป
ขอโทษด้วย
8 โลก็ยังวะ
ขอโทษด้วย
8 โลพี่น้อง 8 โลติเอา
พลาสติกค้ำไว้เหรอ
ซื้อมาว่าแม่นอั่น
พลาสติกค้ำไว้บ่
ข้างแสดงว่านึง
โลละจักบาทนี่ บักอื้อหน่วยนี่
ซื้อมาบ่แม่นอั่นเฮา
ทอนฟรีบอก
แม่น
ไอ้บีเขาซื้อมาบ่แม่นลง
ไม่ได้ทอนฟรี
ถามจริงดูก็ได้ท่อนตีนั่น
กันนั่น สองมื้อเด้
เอาสองมือเขาได้มือสำนันบอกแล้ว
หือ
ไม่ได้ทอนฟรีไม่ได้ทอน
พูดนะ
มันบ่เต็มมือจัก
มื้อนั้นปล
สาม
มือ
ูกดอกไม้บ่เต็มมื้อเด้มื้อนั้น
มื้อนี้ก็บ่เต็มมือ
มื้อนั้นลงเท่าใดวะลง3 โมงกว่า
ทอนฟรี
จ้ะ
มีเงินฟรีบอกคือมีแต่เงินสาม
ทอน8ก็ได้
นี่แม่ไม่ได้สามหมู
จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อเอาฟักทองยักษ์มาให้เบิ่งพี่น้องเอา
ท่อนสามได้บ่
ท่อนสี่นั่นละ
ฟักทองยักษ์มาให้เบิ่ง
ท่อนหาก็ได้
จ้า แม่บัวก็
ท่อนหาก็บ่ทาแล้ว